เอาล่ะไอพวกเวนไปเริ่มเกมแล้ว
เริ่มเกม
เริ่มเกมเราไปไหนดี
เดี๋ยว เฮียน่ากลัวปิดเสียงนี้ขอนนี่กู
ตอน
เลยนะ
<laughs> เราจะเหงามาก
เงียบเลยนะ
เออ
หลอนเลยนะ
ไป ready up กดมาบอร์ดอ้ำกดคลิกที่บอร์ดเออ ready up
อ่า
ไปปิดเสียง Discord เอา
ปิดแค่
ปิดไมค์
ไมค์
ปิดไมค์
ปิดแค่ใหม่แหละ
เอาล่ะ สั่นกลัวฉันสั่นกลัว ภาพก็โง่ๆใครจะไปกลัววะถามจริง
<laughs> ใครจะไปกลัว
เกมโง่ๆเกม
เราแล้วหนึ่งอ่ะ
ให้ลำเพลิงก่อนดีกว่ารอโหลด
โง่ๆอย่างนี้
อ้าวยังโหลดไม่เสร็จละ
เพื่อน
เสียวแม่งเลียวหูเว้ยเลิกเดินไปเดินมานี้มันเลียวหู
ทำอะไรบอกคุณคร่าวๆเดี๋ยวไม่เจอนี้ไม่เคยเล่น จริงที่มันอย่างนี้จริงเหรอ
อ้าวพูดก่อนคนเดียว
ต้องไม่ในเกมเว้ยไม่ในเกมแบบแล้วเดินซ้ายขวาซ้ายขวามันเลียวหูเลยแบบพูดใส่อะ
เฮ้ย
เสียง360 องศาเนี่ย
เลียวหูกูแบบไม่หยุด
เดินไปแล้วก็พูดพูดถือรออ้าว
เฮ้ยอ้ามาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
อ้ามาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
อ้ามกด V อ้ามกด V เปิดไมค์ กด V เปิดไมค์ ฮัลโหล
เดี๋ยวครับ
มาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่แหละ
ทำอะไรผมต้องทำอะไร
กระดานนี่คือ
นี่ option แรก
quest อะ
object
อันนี้คือ quest รอง
หาผี
ทำอะไรบ้าง
ถ่ายรูปผี มีคนอะไรวะ เฮ้ยไอ้สัตว์ที่ไอเด็กที่นี่ อะไรนะเจอผีว่าคนหนึ่งต้องเจอผีแล้วก็ เอา crucifix ไปล่าผีเอาไม้กางเขนไปล่าผีแต่เราไม่มีนี่
ไม่มีข้อสี่ตัดไปเลยถ้างั้น
เดี๋ยวกูถือกล้องเอง ถือกล้อง
คือ quest หลักเว้ยให้กดตัว J ขึ้นมาดูกดตัว
เฮ้ย
J ขึ้นมามันจะเป็นสมุด เห็นไหม
Institute
สมุดแล้วก็กดไปแบบ ลูกศรขวา
Institute Ghost Hunting Ghost
ล่างอ่ะสองอันอ่ะมันจะมีให้ใส่ข้อมูลว่าเราเจออะไรมาบ้างมันจะมี EMF Level 5 Spirit Box แล้วก็ Fingerprint Ghost Orb แล้วก็มีGhost Writing Freeze Temperature แล้วก็มีDot Projector ก็คือเราต้องหาว่าผีมันตอบสนองอะไร
อ๋อมึนตึบเลย
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยช่างมันไปลุย
ต้องหามันผีมันจะมี3ชนิดมันจะตอบสนองกับ3อย่าง
ได้เวลาลุยแล้วฮ่าฮ่าโย
ซึ่งถ้าเรากดย้อนกลับไปดูอ่ะมันจะมีให้ดูด้วยว่า
ไม่ลืม
ผีกี่ชนิด
กูพูดตั้งนานกูลืมเปิดใหม่ เอ้ยเลิกพูดมากมันเสียเวลาไปเริ่มมาดีกว่าลุยเลย
เราเอาอุปกรณ์กันไปคนละ2ชิ้นมา
กูหยิบกล้องสองกูหยิบแบบสองกล้องกดตัว
เอายังไงครับท่าน
E อะ
แล้วผมต้องหยิบอะไรครับ
หยิบอะไรก็ได้หยิบไปเถอะ
อยากได้อะไรเอาเลย
ระทึกหน่อยก็หยิบไฟฉายอะ
สองชิ้น
ระทึกไประทึกหน่อยหยิบไฟฉายไป
มันจะมีไฟฉายสองแบบไฟฉายหนึ่งไว้พิสูจน์
เออ
fingerprint อะไฟฉาย
กดคลิกขวาคลิกขวาใช้ไฟเออ
ถ่าย
หยิบได้อย่างเดียวแล้วท่าน
สามอย่าง
สองสองสามสี่อย่าง
แต่เอาไปสักสองอย่างก็พอ โชว์อะไรไปบ้างอะ
แล้วเปลี่ยนยังไงอ่ะอ๋อเปลี่ยนยังไงอ่ะ
ลูกกิ่ง
looking looking
โชว์อะไรไปบ้าง
ไฟฉายสีม่วงคือ
เอากล้อง double กล้อง
รอยเท้าผี
กูมีกล้อง double กล้อง
มันเหลือสามอย่างเอ้ยมันเหลือสี่อย่างอะมาเอาสักไอ้นี่ดิ
มีแบตไฟฉายปะ
เอาไฟฉายตากบไปแทน
โจกล้องไปด้วยแล้วก็เอาไอ้นี่ด้วยเอา dot ไปด้วย dot projector อะด้านขวา
ไม่
มันใช้ combo กับกล้องเว้ย
ไม่
มีแบตไฟฉาย
ใช้ไงอะ
นี่เดี๋ยวเอาเอง
ปะ
ใช้ไงไอ้ dot
ไม่มีแบต
ไอ้
dot projector วางที่พื้น
dot A เนี่ย
เอาไว้ combo กับกล้องวิดีโออะ
ยังไงมันตีแรงขึ้นปะ
ไฟฉายไม่
มัน
ไฟฉายไม่ได้ช่วยเลย
นั่นแหละมันจะถ่ายติดผีไว้ไม่ใช่ dot projector
ส่วนแล้วเปิดอ่ะ
เอ้ย มึงวิ่งมานำมึงเอากุญแจมาสักคนเนี่ยนะกลับไปเอากุญแจเดี๋ยวกูเก็บเอง
วัดเหรอ แล้วอยากรู้ว่าตะเกียงตรงนี้ไปได้ไหมมันสว่างกว่าไฟฉายอีกนะตะเกียงนะ
ช่างแม่งเอาไปไอ้พวกมีพูดอะ
ไป ไป
เอาไปเอาไป
โคตรมืดเลย
ไฟฉายต้องอยู่ใกล้ๆเว้ย เฮ้ยลืมดูชื่ออะไรวะเดี๋ยวก็ไปดูให้
มันต้องพูด
ของเราแล้วก็ทิ้งไอ้พวกนั้นมา เบลลี่โรบินสันว้าว ห้างสรรพสินค้า มันชื่อนี่ออฟฮัลโหล
โทรนะ
มันชื่อ เบลลี่มันชื่อเบลลี่ เบลลี่โรบินสัน เบลลี่โรบินสัน
เราสามารถกดตัว B ใช้เรดิโอได้นะคุยกันได้แบบตลอด
ไม่ เฮ้ยวอหนึ่งเรียกวอสอง
Spirit Box มันต้องพูดอะไรบ้างอะ
กดเรียกชื่อกดไอ้ฮัลโหลเอาอายู
แล้วเราเคยเห็นมามันจะมีเครื่องแบบว่าจับสัญญาณอุณหภูมิ
นี่ไงเรามีเครื่อง
เราไม่มีตังค์ซื้อไว้เพื่อนมันแพง
นี่อยู่ เรามีเครื่องพิสูจน์ EMF อยู่ใครก็ได้เดินนำทีใครมีไฟฉายทำดิ
ไฟฉายไม่ได้ช่วยเลย
เอา ไม่กลัวหรอก
เฮ้ยใครมีไฟฉายนำดิ
เกมอย่างนี้ drop กล้องไงให้กล้องมันเซ็ตอ๋อ
ไอคนมี night vision กับไฟฉาย
เฮ้ยแล้ วพี่กูปิดไฟนอนแล้วเนี่ยกูยิ่งหลอนแล้วน่ะเพื่อน
ช่างมันเถอะ เราแค่เล่นเกมผีตอนเที่ยงคืนเองไอ้คนบอกไม่กลัวนี้มันอยู่ไหนวะ
มัน <laughs> อะไร เดี๋ยวกูหาวิธีวางกล้องกดวางกล้องไงวะ อะไร กดเรียกกดฮัลโหลก็ได้กดฮัลโหลอ่ะกดฮัลโหล
เปิดเอง เปิดเอง นำ
talk with us talk to us
ไม่ เรา มันต้องหาห้องที่มีสัญญาณแรงๆก่อนเลย
show yourself อะไรก็ได้พูดไปเถอะ
อยู่ห้องนั้น เราดูมานะ
เฮ้ยไฟฉายฮัลโหลไฟฉายว่าไม่เห็นเลยเลย ไฟฉาย
Speak with us ให้พูดว่าอะไรบ้างนะ
Get some shit
Hello
โอ้ยเหี้ยตกใจ
เฮ้ย
Can you talk
เฮ้ยอัพพูดทำไม
Can you say someone
Show yourself show yourself
Show yourself
No no not yourself.
<laughs> ไอ้อ้ำมันหากูหาผีไม่เจอมันไม่มีเหี้ยเลย
Show yourself ไม่มีไม่ออกเลย
Did you have mouse ถามไปดิมันมีปากหรือเปล่าวะ
EMF ก็ไม่ขึ้น Did you have mouse? Can you say? Can you make a noise?
ไป
Are you mute
ห้องอื่นดิไปห้องอื่นบ้างไปห้องอื่น
มันเป็นใบหรือเปล่า Are you mute อ่ะมึงดับเปล่า Are you deaf หูหนวกเปล่ามันไม่ได้ยินเราเปล่า
พูดมัน
เฮ้ยออฟเรียกมันดีเบลลี่อ่ะ
มันชื่ออะไรนะ
เบลลี่โรบินสัน
เบลลี่โรบินสัน <laughs> ทำไมต้องสำเนียงนี้ด้วยวะ
ทำไมต้องเหนื่อยเดี๋ยววะทำไมต้องเหนื่อยทำไมต้องเบลลี่โรบินสันนะ
เบลลี่
นายเป็นคนที่ไหน เฮ้ย
ผมไม่เจออีกเหรอ
เหมือนพูดเลยว่ะตะกี้ใครพูดวะ อ๋อเสียงสะท้อนไม่มีอะไร ไปเรื่อยเอ้ยกูมองไม่เห็นอะไรเลยไฟฉายอยู่ใกล้อ้ำแล้วอ้ำมันเอาไฟฉายจ่อแพง
ไปเรื่อยหาห้องที่มัน
เพื่อนหายเพื่อนหาย
มีผี หายไปตามเสียงมาตามเสียงมา
อ๋อนี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันจะมีผีบางประเภทนะเว้ยที่คนอยู่เยอะมันจะไม่โผล่อะ
เฮ้ย ได้เวลาแล้วอ้ำไป เอ้ยไอคนมีกล่องเสียงอ่ะเอ้ยไอคนมีกล่องเสียงปล่อยไปไอ้ออฟไอ้อ้ำเราออกไปข้างนอกนี่ว่ะปล่อยไปอยู่ในห้องนี้แหละ
อะไร
ทุกคนอยู่ไหนกัน
ปล่อยมันอ้ำปล่อยมันตายอยู่นะปล่อยมันตายอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยโคตรมืดมองเลยไม่เห็นเลย
ปล่อยมันตายอยู่นั่นแหละตายอยู่นั่นเอา
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแสง
นี่นี่นี่ใจเย็น
โอ้เอ้ย
<laughs> ตกใจหมด
<laughs>
มันไม่มีอะไรโผล่มาเลยอะ
เรียกชื่อสแปมชื่อมันดิ เรียกเบลลี่รัว
วางที่พื้นแล้วเก็บไปสแปมเลย
ได้เลย แหมเก็บต้องย่อเก็บ
จริงๆอ่ะเราควรมีไฟฉายครบทุกคนเลย
เบลลี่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  Hey you little shit come out I know you here
ให้เราเดานะ ผีตัวเนี้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย มันมา
เออไฟปิดเองเมื่อกี้ใช่ปะ
ปิดประตูก่อนใช่ไฟปิดเอง
ไฟข้างนอกปิดเองใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อกี้ไฟกะพริบเมื่อกี้ไฟกะพริบ
ย่อ
เกิดอะไรขึ้นท่าน
เฮ้ย กูไม่กลัวหรอกออกมา
อาจจะ มันอาจจะตอบสนองกับ spirit box ก็ได้ <laughs> แม่งนั่งหลบมุมแล้ว
กูไม่กลัวหรอกออกมา ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก
มาดิเฮ้ยทีมงาน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
มันแห่ ไม่กลัวหรอก
เสียงห้องข้างหน้าเพื่อนเสียงห้องข้างหน้าเรา
ไม่กลัวหรอกบอกเลย
ห้องตรงนู้นอ่ะ
มันแท้
มากับกุย
กูไม่กลัวหรอกกูบอกเลย
เฮ้ยไฟกระพริบ
มากับผมนี่จ้า
จะได้ ใช่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเดินวนกลับไปตะกี้ได้ปะเผื่อกูเอาไอ้สีม่วงๆส่อง
อ๋อไฟ อันนี้คือไว้หาลายนิ้วมือ
เฮ้ยตัวเนี้ยมันมีชั้นสอง เรายังไม่ไปชั้นสองเลย เนี่ยไปชั้นสองวะ
ไฟฉายของอ้ำไปหาลายนิ้วมือไว้
ดูเลย ไม่รู้แล้วกูถือกล้องอันนี้กูเห็นทุกอย่าง
ไปชั้นสองนี่เฮ้ยฮัลโหล
ไปดิถือไฟฉายน้ำดิ
ไฟฉาย
มา
ไฟฉายน้ำเออเปิดไฟได้นี่
ไฟดับปะวะ
ใช่ใช่ เสียงเดินใครอะเพื่อนเหรอ
พี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋องมันดับไฟพี่ป๋อง
เฮ้ยอย่าส่องล่า ส่องหาสวิตช์ไฟออฟเร็ว
ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังเข้าไปบ้านผี
ติดไม่ติดเปิดไฟไม่ติด
เอาเวแล้วไงทำไงอะ
ขาดเอา เราโดนเล่นแล้วเราต้องไปห้องไฟ
เรามีหนังสือให้มันเขียนได้ถ้ามันเขียนคือพิสูจน์ได้หนึ่งข้อเลย
แต่เราต้องหาตรงที่มันมีปะวะ เกมเฮียเนี่ย
เราไปวางไว้กลางบ้านไหมถ้าใครใช้
ระวังไว้กลางบ้านเลย
spirit ก็ได้พูดสักคนหนึ่ง เราจะไปวางไว้ห้องโถงชั้นแรกเลย
ไม่รู้ว่าตอนนี้กูมองแต่กล้องอะกล้องข้างล่างเนี่ยกูไม่ได้มองจอหลักเลยนะกูมองแต่กล้อง เฮ้ย
คือมัน
เปิดไฟให้ได้ก่อนตอนเนี้ยขอร้อง
ไปห้อง
ไม่เห็นเลยเลย
ล่าสุดคือมันโผล่นะ
ไอเนี่ยไปห้องไอ้นั่นน่ะห้องไอ้ไหนวะ เหมือนตอนนี้เหมือนกูดู YouTube แบบจอเล็กอยู่ ไหนอะ
นี่ระวังหนังสือไว้เนี่ยใครก็ได้ให้มันพูด spirit box ที่ให้มันมาเขียนอ่ะ
Hello can you write something? Did you have hand? Can you spell something?
ถ้า พูดผิดนี่ขึ้นชั้นบนนะเว้ย
Hey, hey yo, Belly, Belly,
ปิด เราปิดไฟก่อนนะถ้างั้น
Belly, Mom call you.
ถ้าหากใครถูกขังอยู่ในบ้านใครถูกขังอยู่
ทำไมประตูมันค่อยๆปิดวะ
แม่งมีคนปิด
เอ้ย Belly
ทำปิด ตอบสนอง
Belly Belly. Hey, you little shit, come out, man. I know you're here.
สองด้วยเว้ย
Just come out.
นิ่งมากอ่ะมันนิ่งจัดๆเลยอ่ะ
<laughs> ทำเปิดใหม่ไก่วะมันไปทอดทิ้งกูหมดเลยเนี่ยวะ
เป็นผีประเภทแบบขี้อายก็ได้นะแบบต้องคนอยู่ไม่กี่คนมันถึงจะออกมา
เอ้ย เอ้ย Wanna play some game? You wanna play?
เราเล่นอะไรอยู่หน้าบ้าน
You wanna play? Hey, I'm not scared of you, man.
What the fuck?
You're not scary at all. Hey! L ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
จะเปิดประตูทำไมวะ
ไปห้องไฟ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 ก่อน
ปา ห้องไฟอยู่
มาสามคนเลยไป
ไม่รู้แหละ มัน aggressive ป่าวะถ้ากูเรียกมันอยู่ข้างนอก
ห้องไฟมันไม่น่าจะ
เฮ้ยเฮ้ย
กระพริบเฮ้ยประตูล็อกประตูล็อกโอ้ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตะกี้
มันมา
สัญญาณขึ้นส้มเลยตะกี้
ต้มเวลสี่บ้านเวลสี่หรือห้า
สี่สี่สี่
มันหักคอใคร
ไปแล้วไปแล้ว
มันหักคอกู
ตะกี้สี่เลย
มันหักคอกูไปแล้ว What the fuck is this shit? เฮ้ย
ไง
มันหักคอกู
ไหนโจ
โจอยู่ข้างบนแน่เลย
มันหักคอกู
โจตายแล้วเหรอไอโจตายเฮ้ย
เฮ้ยโจ กลับเลย
ไม่
ไอโจ
โจ
โจตาย่
ไม
โอ้โจหาย
ดูหลอดด้วยดิ
โจหาย
เรามาดูหลักฐานดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง
อะไรเลย
เปิดไม้แล้ว
กดตัวเจขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
โจโดนอะไรโจไม่เห็นเลยเลย
ไอ้เหี้ยวิญญาณผีมันหักคอกูก็มองไม่เห็นเว้ยกูกำลังถือกล้องแล้วกูหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ดีก็มีมือมาจ้วงกูแตกไปแล้ว
เมื่อกี้ขาใครไม่รู้
ไป
โจหายไปไหนเห็นไม่เห็นขาใครวะ
กูเห็นกล้องกูสั่นไปแล้วกูแบบมองหากูพยายามถ่ายรูปมาแล้วอยู่ดีก็มีมือมาแบบ ขอผมทัชขอผมจับแล้วกูแตก
ทำไงต่ออ่ะ
คือหลักฐานกดตัวเจขึ้น กดตัวเจขึ้นมา
เออ
อะไร
แล้วมันจะมีสมุดใช่ไหมเลื่อนไปขวาสุดใช่ไหม
เออ
แล้วมันจะมีหลักฐานแรกไม่ใช่แน่นอน EMF level 5เพราะขนาดมันโผล่แล้วไปชิดมันยังเวล4อยู่แต่ว่าไม่ใช่
อะไรอ่ะ มีอะไร
เขียนว่าอะไรอ่ะ
มันเลือกอันแรกอ่ะ
โก lighting ไม่ freeze temperature เราไม่รู้มีหรือเปล่า
Spirit Box ไม่น่าใช่เพราะมันไม่ตอบเลย
เอาอะไรอ่ะ
random ไหม
มันไม่ใช่สามอย่างแน่นอนก็คือแบบ
Fingerprint fingerprint เอ้ยใครมีไอ้มุ้งมองกลับไปดูดิ
EMF level 5 <laughs> ไม่กลับ
เฮ้ยมันแค่ฆ่ากูไปตัวเดียว
กลับ
ไม่มีหรือไม่เจอ
ไม่มีไม่มีไม่มีทั่วแล้วตรงให้มึงตายอ่ะ
ปกติมันจะโผล่แบบโผล่แบบแต่นอก
Ghost Orb ไม่น่าเห็นไอ้เหี้ยมีอะไรเนี่ย freeze temperature
เราเกือบโดนฆ่าแล้ว
เฮ้ย
เห็นไหมมันขึ้นมาสัญญาณนะ
ไอ้พวกเวรไอ้ หรือว่ากูเรียกบ่อยวะกูเรียกบ่อยเกินไปวะแบบเรียกมันรัวๆ
คือ Spirit Box กับ EMF Level 5ไม่ใช่ส่วน Writing ไม่แน่ใจ
เอา freeze ไหม
มั่วเอาอะ
freeze temp เอา freeze temp กับ DOTS
มั่ว งั้นเราสุ่มกันเลยเพราะว่าสองอย่างแรกไม่ใช่แน่นอนคือ EMF กับ
freeze
Spirit Box ไม่ใช่แน่นอน
แล้วเจ เราต้องเหมือนกันทุกคนปะ
ไม่ต้องเหมือน
ไม่รู้กูตอบ Yurei มาแล้วกัน มาแล้วกดปิดปิดปิดกล้องปิดกล้องไม่ถ่ายแล้วอะไร
มาเราตอบเสร็จละสุ่มไปเลยสักอย่างหนึ่ง
ปิดกล้อง
เออสมมติว่าละทำไง
พี่ป๋องผมไม่อยู่แล้วไม่ถ่ายแล้วพี่ป๋อง
ตอบหรือยังตอบมันจะมีให้เลือกตอบอันท้ายว่าเป็นผีชนิดไหนอะ
ฮะ เปล่ามาแล้วมั่วมั่วไป
โค้ดไทยอะ
ตอบแล้วตอบแล้วปิดเลยปิดเลยพี่ป๋องไม่อยู่แล้วรออะไรอะ
โค้ดไทย
ปิดไงอ่ะ
มันปิดไงอะ
รหัสเหรอ
คลิกซ้าย
อ๋อ
เออ
มาแล้ว
กูไม่อยู่แล้ว กูหวานแล้วนะ ปิดไฟเล่นอีก
อะไร กลัวเหรอ
เออแบบปิดไฟเล่นแล้วมันรู้สึกแบบ
ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย
ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย
แล้วไม่ใช่เลยนะเว้ยถ้าตอนโดนฆ่ามันจะแบบปกติเป็นแอนิเมชันก็แบบเอามือมากำหน้าแล้วก็ตายใช่ปะอันนี้แม่งเป็นมิติไหนก็ไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ย เอาละ
ใช่เหรอ
ใช่ไป ถ่าย Ghost Print
What's up What's up What's up
ใจเย็นหนุ่ม
ถ้าเจอผีตัวที่มันล่านะเว้ยตายตั้งแต่เราโทรศัพท์แล้ว
ก็คือกูต้องถ่าย
มึงถือกล้องมารอมึงถือกล้องรอเลยก็ได้เอาจริงเดี๋ยวถ้ามันมีอีเวนต์ปุ๊บมึงถือกล้องรอเลย
อะไรบ้าง
ถ้ามันมีเสียงก๊อกแก๊กปุ๊บเปลี่ยนเป็นกล้องเลย
เอ๊ะ อ๋อเสียงเดินบนพื้นไม้มันเลยก็แก๊ก เอ้ยแครอ
คือ เราจำได้ว่าแรกๆอ่ะผีมันจะยังไม่ล่าทันทีเลย
ตืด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 
งั้นหาอะไรได้หาไปก่อน
ตืดตืด
ห้องนี้แน่เลย
ห้องไหนห้องไหน
ห้องเนี่ย ลงรถเนี่ย
เราถือ EMF อยู่
กล้องกูหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ ไม่ถือกล้องไม่ดีวะ
เราต้องไปแคมป์สักห้องหนึ่งอะ
ห้องนี้ไม่น่าอยู่อยู่ห้องนอนไหมลองเดินห้องนอนเดี๋ยวเรา ฮัลโหล ฮัลโหล แคโรล
ไม่เจอเลยอ่ะไม่เจอลายนิ้วมืออะไรเลย
ไปไม่มีผีกลับบ้าน
Can you talk?
ไปกลับ
Can you talk?
เฮ้ยเราสำรวจหมดแล้วนะ
Did you have mouth?
เรา
Are you milk or duff?
มา เราแคมป์สักห้องแคมป์สักห้องใกล้ๆประตูทางออกก็ดี
Did you hear me?
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ มา
Keep out of size.
เนี่ย
Keep out of size.
วางทุกอย่าง มีอะไรวางทุกอย่างไว้เลย
Do something. Hey! Do something, Carol.
คือใครมีอะไรอ่ะไอ้
นอน
Spirit Box อะเปิดเครื่องไว้ระวางทิ้งที่พื้นได้นะ
Carol
เฮ้ย
เราได้พูดได้ทุกคน
เฮ้ยตะกี้เหมือนได้เสียงแบบปึ๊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 บเล็ก
Can you write?
Are you alright?
ๆ fuck you หรือ fuck you
Can you write?
กลับขอ
Hey.
มันมีบทพูดแล้วนะ Can you make a noise?
Show your fucking self now.
Show yourself.
โจพูดกับเขาดีๆสิโจ
<laughs> เอ้ย
Show yourself.
กลัวอะไรไม่เห็นน่ากลัวเลย
Give us a sign.
Carol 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 Carol
หรือเราต้องปิดไฟก่อน
Carol
นอนนอน
อืม ไป อ๋อนี่ไงเฮ้ยรายการสดตั้ม
ไป
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ผีเหรอ
ไม่เดี๋ยวโจถ่าย
เข้ามา
เออ
อ๋อกล้องโจคือมันเป็นไอ้นี่โจเปลี่ยนโหมดได้ปะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงใช่
แสดงว่าตะกี้เราใกล้ละ ตะกี้เราใกล้ละ
กลับไปตามล่ามัน
ไอ้กล้องเนี้ยไว้ดูพวกแบบ Spirit Orb ได้ก็คือแบบไอ้ลูกกลมๆลอยอ่ะมันจะได้เป็นหลักฐานได้อีกอย่างหนึ่งถ้ามันพิสูจน์ได้
ไปดู ไปกลับบ้านไปเรียกมันออกมา
ตะกี้เราใกล้เจอของดีละ
ไปล่าหีเอ้ย
ผีขึ้นนะผีขึ้นนะ
ไปล่าหัวอีแครอลกลับมา
ไม่ได้นะโจ
ผี ผีระดับ3นะตอนนี้
ล่าหัว เฮ้ยเปิดไฟทำไมมันไม่โผล่ผีกลัวแสง แครอล
เนี่ยกูได้เสียงแบบว่ากูได้เสียงแบบปึ๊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 บอะ
มึงถือกล้องรอเลยงั้นอะ
ในห้องน้ำไม่เสียงจากห้องน้ำเสียงแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนข้างหูอะ
ถือกล้องรอ
EMF ไปไหนแล้ววะ
Are you there? Carol
อ๋อนี่มันเปิดก๊อกน้ำเองผีเปิดก๊อกน้ำ
อ๋อก๊อกน้ำแล้วก๊อกน้ำ
ถ่ายหลักฐานถ่ายหลักฐาน
ก๊อกน้ำเราเปิดเอง
เอ้า
อ๋อไอสัตว์นี่
เอาเอาโอ้โห
Show yourself
Hey, are you still here? กูเข้าผิดบ้านมาเนี่ย
เราไม่เจอหลักฐานเลยมันมีผีจริงไหมบ้านหลังเนี้ย ลายนิ้วมือก็ไม่เจออะไรก็ไม่เจอมีผีแล้วไม่สุข อะไรก็ไม่โผล่มาสักอย่าง
เฮ้ยเฮียตกใจโอ้เพื่อน
<laughs> หลอนไปหมดแล้ว
เออ เฮ้ยปิดทำไมเปิดไว้
มันไม่โผล
ผีมันไม่โผล่
่
ปิดไว้
เหี้ยโตควายกลัวเหี้ย
แคโรล
ห้องที่ดีที่สุดเลยวิธีพิสูจน์คือมันต้องหาสองอย่างคืออุณหภูมิกับ EMF
กลัวไม่มีเหรอ
แต่เราไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิ
แคโรล
ส่วนวิธีวัดอุณหภูมิคือเราต้องดูแบบ
กูเรียกชื่อผิดไปเนี่ยมันชื่อแคโรลมันชื่ออะไรนะกูหา
มันชื่อแครอลแฮร์ริสเนี่ย
แคโรลก็เรียกถูกนี่
เราต้องดูจากอะไรนะ
มันวัดได้สองอย่างห้องไหนผีคืออุณหภูมิกับ EMF
มันตายแล้วมันลืมชื่อตัวเองมันอะ
ถ้าไม่มีแล้ว เราไม่มีแล้วเราดูจากไหนได้อีกวะ
ไม่รู้
แคโรล
เราก็ไม่ได้ดูเกมนี้มาเยอะดูหน่อยเดียว
แคโรล
ไม่อยากได้ spoil ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดเองครับผมเปิดเอง
เสียงอีอาร์เสียงไม่เสียงมันอีแอด Carol Carol มึงคุยถือแม่งไหม
เราเดินอีกปะไม่อยากเดินเลยอ่ะ
ไม่เจออะไรนะเว้ยไม่มันผีตัวไหนมันไม่โผล่เลยวะ
Carol Hello keep it the size Keep it the size Can you talk? You have mouth But you milk
เฮ้ย
or duff something?
อุ้ยเฮ้ยหูกราฟขึ้นสูงเลยดูดิ
มันสูงตรงไหนวะ
ว่า มันยังไม่สุดไงเฮ้ยมันสุดแล้วดิ
เอ้ยงั้นถ้าอยู่ตรงนี้แล้วแสดงว่าน่าจะอยู่ประมาณแถวแถวโรงรถปะวะหรือตรงกลางห้องประมาณตรงแบบสุดห้องตรงหน้าต่างปะวะ
แต่มันไม่ทันวะ
หน้าตรงกลางห้อง
เอ้ยมันหลังนี่ก็ได้อยู่ตรงกลางดิถ้างั้นนะเพราะว่ากลางมันวิ่งจากซ้ายไปขวา
มันแถวแถวตรงนี้เว้ยตรงที่เรายืนอะ
แล้วว่าห้องใต้ดิน ห้อง นอนอะ
Do some shit กล้องนี้ถือกล้องรอ เปิดไฟทำไมมันโพมันไม่โพพวกนี้มันสวะผีมันกลัวแสงมันสวะ Carol Oh Carol
เสียงมันจะมีเสียงหัวใจเต้นตุบๆอ่ะ
รอกล้องกูสื่อเถอะ มันสื่อมันเงืดเงืดนู่นอะไร
เฮ้ยเสียงตืดเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เสียงอะไรตืดอะ
เฮ้ยไอ้เงียบไปทำไมวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่เจออีกเหรอ
เฮ้ยมันไม่มีขึ้นสัญญาณเลยเหรอ Carol
เฮ้ย เฮ้ย
Carol
ไม่เจอแม้กระทั่งอะไรมันมีผีจริงไหมสรุปบ้านหลังเนี้ย
เออ
มันไม่โผล่มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยกล้องเงืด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 
แอบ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้โดนเฮ้ยโดน
ถ่าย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 ออฟอยู่ไหนออฟอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอแอมถ่ายอยู่นี่
ไหน
ใครในห้องกลับมาในห้องออฟตายแล้ว
ไหนอะ
อยู่นี่อยู่ตีมึงเลยเนี่ยเออเรียบร้อยถ่ายมันละเออนั่นแหละจีมากลับบ้านเนี่ยเหรอ
เมื่อกี้นึกว่าเมื่อกี้นึกว่าอีกห้องหนึ่ง เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้โจ โจ
เปิดได้วิญญาณร้ายมันปิดประตูไอ้วิญญาณออฟปิดประตู
เฮ้ยปิดไม่ได้เหรอไอ้ยเปิดไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวดิ
บอกวิญญาณเราปิดประตูไม่เห็นประตูด้วยซ้ำ
เปิดไม่ได้จริง
ชิบหายแล้ว แอม
ไฟสลัว
มาแล้วแอมมาแอมถ่ายแอม้ถ่ายแอมถ่ายแอมถ่ายถ่าย
ว้าวมันมาแล ว
spam spam เลยสแปม มันมามันอยู่ข้างหน้ามันเก็บแอมหรือกูวะเนี่ย
โอ้ย ไม่โดนไม่โดนกูเห็นเงาลางๆ
ไปไปไปเราได้รูปแล้วเราได้รูปแล้วกลับบ้านกลับบ้านภารกิจเสร็จสิ้น
มา
What the fuck
โอ้ยจริงๆตอนออฟโดนหายไม่ทันนะโทษที
ติดวะ
ผีผู้หญิงเมื่อกี้ผีผู้หญิง
เฮ้ยเก็บรูปไม่ได้เหรอ Photo of ghost มันไม่ได้เหรอ
จริงกูถ่ายแล้วเต็มตาเลย
ไม่รู้ Don't give a shit ดันแล้ว I'm done with it ไปกลับบ้าน
อ่ะเจยังไม่ได้ใส่
ไม่ตอบก่อนเหรอ
เจยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
เออว่ะช่างแม่ง แต่มันไม่ตอบเลยนี่ไม่รู้ ตอบไปก็ไม่ถูกอ่ะ เอาเปิดประตูใหม่ได้
ทำไมเหรอเอ้ยเมื่อกี้กูถ่ายไม่เห็นนะ
J กด J ได้ J ได้อะไรวะมีอะไรบ้าง spirit box ไม่พูด fingerprint ไม่เห็น
เฮ้ยกล้องมันเบลอเว้ยตอนกูถ่ายผีอะกล้องมันเบลอ
สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย
เลยไม่ได้สักดาวเลย
แม่งเอ้ย
กล้องมันแบบว่า ก็เหมือนแบบว่าไม่ดีอะโดนขัดสัญญาณอะกล้องมันเบลอ ถ่ายไม่ติด
อยู่ใกล้เกินปะวะ
ไม่รู้
อะไรงั้นอะไรดีอะ
แต่ตอนออฟโดนนี่แม่งไม่ได้ถ่ายมึงเห็นเป็นตัวเลยว่าตอนออฟโดนอะ
กูเห็นเป็นแต่เงากูเห็นได้แบบเหมือนเงาคนเฉยๆแล้วก็เดินจอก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 
แต่ต้องใส่อะไรบ้างเนี่ย
ออฟเจอไงวะว่าผีตัวเป็นไง
เราเห็นเป็นผีมันสุ่มอะรูปผีมันสุ่มมันไม่เกี่ยวกัน
ใช่อะผีเงาผีมันไม่เกี่ยวอะ
ไม่รู้วะ
มันไม่เกี่ยว
EMF ไม่ดังปะหรือมันดังไอ้ปิ๊บตะกี้คืออะไรปิ๊บตอนอยู่ข้างล่าง
กับ EMF ต้องเวล5มันถึงจะเป็นข้อพิสูจน์ได้
งั้น spirit box ไอ้ spirit box มันไม่พูดมัน
มัน
ไม่มี fingerprint เหรอไม่มีปะ
งั้นเออไม่เจอเลยเป็นทั้งบ้านงั้นเราจะใส่ไอ้ที่นี่แล้วกันนะที่คิดว่าแบบพี่ยังไม่ได้พิสูจน์คือ Ghost Orb แล้วก็ Dot Projector แล้วก็ Freezing Temperature
ใส่ไป
ซึ่งเราใส่แค่นั้นอ่ะมันได้ยูเรีย
ยูเล นะยูเลนั่นแหละ
ยูเรีย ยูเรียยูเรียปุ๋ย
ยูเล ยูเลีย